สวัสดีครับผมพบกับเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับผมช่วงเวลาเย็นๆอย่างนี้ เรามีรถมารีวิวแน่นอนแต่วันนี้นะครับผมจะเอารถ สอง คันนี้มาเปรียบเทียบให้ชมเลยดีกว่านะครับเพราะว่าไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็หลายๆ คนผมว่าก็น่าอยากจะรู้ว่าตอนนี้จะซื้อ slk ดีหรือว่า slc ดี slk สองร้อย กับ slc สามร้อย สอง คันนี้จะเป็นออปชั่นศูนย์ทั้งคู่ทำไมที่ผมบอกศูนย์ผมเคยทำรีวิวของเจ้า slk สองร้อย ไป แต่ว่าคันนั้นนำเข้ามาออปชันมันจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแต่ที่ผมมาวันนี้จะรีวิว สอง ตัวที่ออกมาจากศูนย์กันเลยดีกว่านะครับผมมาเดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มที่ดีไซน์ผมต้องบอกก่อนเลยว่า slk กับ slc เนี่ยครับมันไม่ใช่ model change นะครับคือมันไม่ใช่เป็นรุ่นเปลี่ยนโฉมนะมันคือแค่ facelift เฉยๆแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนชื่อนะครับเหมือนเจ้า จี แอล อี เอ็ม แอล กับ จี แอล อี เนี่ยที่จริงเป็นแค่ minor change นะครับผมแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนชื่อนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า slk จะเริ่มคันไหนก่อนดีกว่า อ่ะ มา slk ก่อนดีกว่า slk นะครับผมผมเริ่มจากดีไซน์ข้างหน้ากันก่อนเลย ดีไซน์ข้างหน้าของเขานะครับผมก็จะเป็นแนว aggressive มากกว่าเจ้า slc นะครับผมจะมี character ที่ความเป็นเหลี่ยมๆเยอะกว่า แล้วก็กระจังหน้ายังจะเป็นกระจังหน้าที่เป็นแบบ สมัยก่อนอยู่นะครับ จะไม่ใช่ Diamond Grille มันจะเป็นแบบกระจังหน้าที่เป็นดาวจมรุ่นแรกๆนะครับผม แต่เจ้า slc เนี่ยจะได้เป็นแบบ Diamond Grille มาแล้ว แล้วที่ผมบอกก็คือตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยครับมันจะมนขึ้น อันนี้คือความแตกต่างของเรื่องดีไซน์นะครับ อย่างที่ สอง ก็คือไฟหน้าของเขา ไฟหน้าของเขานี่ถ้าเกิดสังเกตเนี่ยไฟอ่ะจะมี สอง ส่วนนะครับผมส่วน daylight ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับซึ่ง daylight ที่อยู่ข้างล่างเนี้ยเจ้า slc จะหายไปแล้ว เพราะ daylight เนี่ยจะอยู่ในโคมแบบหมดเลย แต่เจ้าตัว slk เนี้ยนะครับผมก็จะมีไฟ daylight อยู่ในโคมด้วย แล้วก็ไฟ daylight อยู่ข้างล่าง จะเหมือนพวก E E class อะครับ ถ้าเกิดคุณเห็น E Coupe เนี่ยคุณจะเห็นว่า E Coupe เนี่ยจะมี daylight ทั้งข้างล่าง แล้วก็ถ้าเป็นตัว facelift แล้วเนี่ยจะอยู่ในโคมหมดเลย เหมือนกันเลยกับเจ้า slk และ slc ข้างๆของเจ้าตัว slc กับ slk เนี่ย แตกต่างกันแค่เรื่องดีไซน์ของแม็กนั่นเองนะครับ ข้างๆนี้นะครับผมเหมือนกันเป๊ะเลยไม่ว่าจะเป็นนี่ตัวเว้นซึ่งเว้นก็เป็นเว้นหลอกๆนะครับหลอกทั้งคู่เหมือนกันเลย แต่นี่เลยคือดีไซน์ของแม็กแม็กของ slk เนี่ยครับจะเป็นแบบแม็กห้าก้าน แต่ slc เนี่ยเขาจะใช้เป็นแม็กซี่นะครับขนาดของเขาก็ สิบแปด นิ้วเหมือนกันนะครับผมไม่ได้มีความแตกต่าง ข้างๆเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยยันตัวกระจกมองข้างก็เหมือนกันนะครับข้างหลังนี้เนี่ยแหละตรงนี้แหละที่จะมีความแตกต่างและก็คือเจ้าไฟท้ายของเขานะครับเพราะไฟท้ายของเจ้า slc เนี่ยจะใหม่เรียบร้อยแล้วนี่ให้เทียบกันเลย คือดีไซน์เขาเปลี่ยนมาใหม่เปลี่ยนมาใหม่เหมือนพวกอ่า C class หรือ E class ที่คุณเห็นที่ว่าจะเป็นแบบกลมๆ สอง อันนี้นี่เองนะครับผมแต่ slk เนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี เม็ดๆอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝาท้ายข้างหลังเนี่ย เปิดให้ดูทั้งสองคันเลย จะเหมือนกันเลยนี่ เหมือนกันเลย ต้องบอกก่อนว่ามีลูกค้าผมนะ ซื้อ slk ผมไป ซื้อไปหลายปีแล้ว โทรมาให้แท็กว่า เอ้ย น้องแท็กมีที่ทำให้เป็น slc ไหมทำได้ด้วยนะ ผมต้องบอกเลยว่า slk เนี่ยสามารถแปลงนะครับผมทั้งหน้าทั้งท้ายให้เหมือน slc ได้เลย อ่าอันนี้ต้องบอกเลย แล้วก็ข้างในนะครับผม dimension ของตัวฝาท้ายหรือว่าตัวเก็บของข้างในนะครับ จะเท่ากันหมดเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีของ slk และ slc คือเขายังมีตัวยางสำรองมาให้ ก็ยังเป็นรุ่นรุ่นเดียวอยู่ที่เป็นตัวโฉมปัจจุบันที่มียางสำรองมาให้ ที่เหลือไม่มีหมดแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งที่ที่จะแตกต่างค่อนข้างเยอะนะครับผมก็คือเครื่องยนต์ของเราดีไซน์ของเครื่องยนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวฝาปิดเนี่ยนะครับผมหรือว่าตัว Air Intake เนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย slk นะครับผมก็จะเป็นเครื่องขนาด หนึ่งพันแปดร้อย เทอร์โบ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าแรงม้า แล้วก็จับคู่กับเกียร์ เจ็ด speed นะครับ ก็จะใช้เป็นบล็อกเก่าเหมือนพวก C Coupe หรือ E Coupe ก่อน Facelift ใช้นะครับ มาเจ้า slc จะได้เป็นเครื่องขนาด สองพัน เทอร์โบมาพร้อมกับเกียร์ที่เป็นเกียร์ เก้า G Tronic และก็ให้พละกำลังแรงม้ามาทั้งหมด สองร้อยสี่สิบห้า ตัวเลยนะครับ จะให้มองก็คือตัวนี้จะเป็นเครื่องเดียวกันกับ อี สามร้อย Coupe ตัวโฉมปัจจุบันเรานั่นเอง คนเคยใช้ slk แล้วมาใช้ slc เนี่ยจะแตกต่างค่อนข้างเยอะเลยนะ ขับสนุกกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะว่าได้เกียร์ตัวใหม่นะครับ เกียร์เนี่ยจะค่อนข้างทดได้ดีขึ้น สอง ก็คืออัตราการตอบสนองของเครื่องเนี่ยมันจะดีกว่าเจ้าตัว พันแปดร้อย เจ็ด จี นั่นเอง อันนี้คือความแตกต่างของเครื่องยนต์ของเขานะครับ จากเครื่องยนต์แล้วเดี๋ยวเรามาชมข้างในกันต่อเลย ข้างในของเขานะครับผมต้องบอกเลยว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไม่เยอะมากเท่าไหร่ ถ้าดีไซน์โดยรวมแล้วดีไซน์พวกคอนโซลกลางคอนโซลบนนะครับผมเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวช่องแอร์เอยที่เก็บของปุ่มแป้นอะไรพวกนี้เหมือนกันเป๊ะเลย แต่มันจะมีdetail เล็กๆ น้อยๆ ที่จะไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นอย่างแรกเลยที่เราจะเห็นก็คือเจ้าพวงมาลัย พวงมาลัยนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยรุ่นใหม่แล้ว ซึ่งพวงมาลัยรุ่นใหม่เนี่ยมันจะออกทางซาลาเปานิดนึงมันจะอุ้มๆหน่อย ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับผมก็จะออกแบนๆหน่อยอ่ะอันนี้หนึ่งอย่างแล้ว อย่างที่สองนะครับผมก็คือตัวหัวเกียร์ของเรานั่นเอง ซึ่งหัวเกียร์ slc เนี่ยจะเป็นเกียร์แบบไฟฟ้านะครับผมก็จะได้หัวเกียร์เป็นแบบหัวเกียร์เล็กมา ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้า slk ก็มีหัวเกียร์แบบนี้นะ ที่เป็น slk ตัวปีสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเนี่ยเขาจะได้เครื่องตัว slc มานั่นเองอ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างนะครับผมอย่างที่สองนะครับที่แตกต่างก็คือตัวดีไซน์ของเบาะเองนะครับแต่นั่งเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย dimension ในการนั่งอะไรทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะแต่ว่ามันจะมีพวกดีไซน์เล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยครับถ้าเกิดเป็น slk เนี่ยเขาจะเป็นทางตรง slc จะเป็นทางขวางนั่นเอง ต่อมานะครับจอของ สอง คันนี้ต้องบอกเลยว่ามันคนละอย่างกันตรงที่จอของตัว slc จะได้เวอร์ชันใหม่แล้ว จะเป็นเวอร์ชันเดียวกันกับที่เราเห็นในพวก จี แอล เอ นะครับ ซี แอล เอ ประมาณนี้ แต่ว่าของ slk เนี่ยเราจะเห็นเวอร์ชันนี้ในตามพวก C Class สองศูนย์สี่ หรือว่า E Class สองหนึ่งสอง นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคนละเวอร์ชันกัน ส่วนปุ่มนะครับยังเป็นปุ่มเหมือนเดิมอยู่ ก็คือเป็นปุ่มแป้นพิมพ์ที่ว่าจะมีเลขตัวเลขเหมือนเดิม จะไม่เหมือนตัวใหม่ อย่างพวก ตัวพวก จี แอล เอ จี แอล ซี ที่คุณจะเห็นว่าแป้นอ่ะมันหายไปหมดแล้ว เดี๋ยวไม่ดู SLC เลยถึงแม้ซอฟต์แวร์ตัวจอจะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับผมแต่แป้นตรงนี้ยังมีเหมือนเดิมอยู่ อันนี้ผมชอบ แล้วก็มาดูที่ออปชันนะครับออปชันคันนี้ จะมีตัวเบาะอุ่น แล้วก็อันนี้เลยที่จะไม่มีใน SLK ก็คือตัว Dynamic Select SLC นะครับผมจะมีโหมด Dynamic Select ที่สามารถเลือกโหมดได้ทั้งหมด ห้า โหมด จะมี Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นั่นเอง แล้วก็ถ้าเราไปดูที่ SLK เนี่ย มันจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าก็คือ Eco Sport Manual มีอยู่ สาม อย่าง แอร์เหมือนกันนะครับผมไม่มีอะไรแตกต่าง มาฝั่งนี้แล้วก็ให้ดูเลยว่าคัน SLK คันนี้นะครับ ถ้าเป็นรถศูนย์เนี่ยเขาจะไม่มี Ambient Light มาให้ แต่ SLC เนี่ย Standard เขาจะมี Ambient Light มาให้เลย อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่าง แต่ว่า SLK ถ้าเกิดเป็นรถ grey นะครับผม บางคันก็จะมี Ambient Light มาให้ อันนี้ก็อยู่ที่อยู่ที่เราได้มาว่าเราได้ SLK ตัวไหนมา แล้วก็เล็กๆน้อยๆที่จะมีรายละเอียดอีกก็คือตัวจอเรือนไมล์นะครับผม เรือนไมล์ของเจ้า SLK เนี่ยจะเป็นแบบแถบสีเทานะครับ เป็นสีเงินเงินเทาๆ ตัวหน้าปัดอ่านาฬิกาก็จะเป็นแบบเทานะครับ แต่ SLC เนี่ยจะเป็นแบบโทนดำหมดเลย ข้างในจะเป็นดำตัวนาฬิกาเองก็จะเป็นดำ แล้วก็ตรงกลางนี้ด้วย ตรงกลางนี้หน้าจอจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับผม ส่วน SLK เนี่ยยังจะเป็นแบบอารมณ์ดิจิตอลแต่ดิจิตอลสมัยแรกอะที่มันไม่ใช่แบบสีๆนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็ SLK กับ SLC นะครับผมเวลาเปิดปิดหลังคาเนี่ยเหมือนกันเลยนะ ไม่ได้มีความแตกต่างเลยอ่ะแล้วผมลืมอีกหนึ่งอย่างไปคือเจ้า SLC นะครับผมจะมี Standard ก็คือ Standard เขาจะเป็นตัว Keyless Keyless Go แล้ว แต่ว่า SLK ถ้าเป็นรถศูนย์นะ ต้องย้ำว่าถ้าเป็นรถศูนย์จะไม่มีนะครับผมแต่รถ grey บางคันก็จะมี จบไปแล้วนะครับสำหรับ SLC และ SLK นะครับผมมาดูเรื่องราคากันดีกว่า เพราะว่าราคานะครับผมในตลาดนะตอนนี้ผมขาย สอง คันนี้กันอยู่ SLK สองร้อย ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับผมตั้งขายอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นส่วน SLC คันข้างๆนี้นะครับจะเป็นรถปี สองพันสิบหก อันนี้ผมตั้งขายอยู่ที่สองล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทอ่ะอันนี้จะเป็นข้อเปรียบเทียบแล้วว่า สอง คันนี้แตกต่างกันเท่าไหร่ก็ diff กันอยู่ประมาณ แปดแสนนะครับผมก็ดูกันไป ถ้าคนอยากซื้อตอนนี้มีงบถึงตัว SLC ซื้อไปเลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอนได้ปีใหม่ๆ ใช้ยาวๆเลย เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าคลาสนี้ gen นี้นะครับผมยังไม่เห็นท่าทีว่าจะออกตัวใหม่มาเลยนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ลองดูในเว็บลองดูอะไรอย่างเนี้ยครับตัว SLC เนี่ยยังไม่มียังไม่มีโผล่เลยว่าจะมี gen ใหม่ออกมาเออก็น่าจะใช้ได้อีกยาวเลย แล้วก็ส่วน SLK นะครับสำหรับคนไม่ได้ซีเรียสอยากได้เปิดประทุนราคาล้านกลางเนี่ยเหมาะสมมากๆสำหรับท้ายคลิปนี้แล้วนะครับผมใครที่อยากจะขายรถนะครับเหมือนเดิมนะครับติดต่อเรามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเบอร์เบอร์โทรศัพท์ผมหรือว่า ไลน์ แอดนะครับผมสามารถส่งรูปมาได้เลย และเดี๋ยวตีราคาไปให้ถ้าราคาได้นะครับผมไปถึงหน้าบ้านคุณแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับใครได้ได้มาดูถึงท้ายสุดแล้ว มีอะไรติชมคอมเมนต์นะครับพูดคุยกันได้เลยใครชอบ SLK นะครับบอกมาเลยเอ้ยผมชอบ SLK เพราะอย่างนี้อย่างนี้ใครชอบ SLC ผมชอบว่าอย่างนี้อย่างนี้ผมอยากรู้นะครับผมอยากรู้เพราะว่ามันจะได้เวลาไปขายลูกค้าเราจะได้มีอะไรไปคุยใครที่ดูผมมาเรื่อยๆเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรนะครับผมที่เกี่ยวกับรถบอกผมได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ